พบกับรายการ The Shuck Radio ครับผมเจียวผู้ดำเนินรายการวันนี้อยู่กับคุณโมครับว่าจะมีเรื่องเล่าสุดสยองหรือว่าน่ากลัวแค่ไหน เชิญรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับคุณโมครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณพี่เจียวครับ
ครับ
ผมขอเล่าเหตุการณ์ที่ผมเคยประสบเมื่อตอนยังเด็กๆอยู่นะครับพี่เจียวครับ
ครับ
เป็นเหตุการณ์เนี่ยผมขอเล่าได้เลยเนาะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมครับย้อนไปสมัยผมเด็กๆครับประมาณ20กว่าปีที่แล้วครับ
ครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งผมขอไม่พูดชื่อดีกว่านะเพราะมันอาจจะกระทบแต่ว่าคนที่แบบรู้จักผมเขาอาจจะรู้แหละแต่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อจะ ครับ ครับ
เป็นหมู่บ้านผมอะต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบทอยู่ในหุบเขาเลยเป็นแบบเรียกได้ว่าแบบเป็นบ้านนอกเลยก็ได้ครับ
โอ้ลึก ครับ
ซึ่งสมัยก่อนอ่ะชาวบ้านนะเขาก็แบบมีความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
แล้วเหตุการณ์ในสมัยก่อนนะครับก็จะเหมือนมี สัตว์ป่าวิญญาณถ้าสมัยเนี้ยถ้าผมเข้าใจนะเขาเรียกว่าแบบสมิงอะไรครับคือแบบเป็นวิญญาณสัตว์ป่าพี่เจียวนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อเหมือนสัตว์ คอยอ่ะดูออกครับบอกเหมือนดูแลหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ดูแลหมู่บ้าน
แต่ก็ อ้าว
สมิงตัวเนี้ย มาทำลายหมู่บ้านแบบมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในหมู่บ้านครับซึ่งคนในหมู่บ้านนั้นก็แบบค่อนข้างจะกลัวกันมาก
น่ากลัวมาก ครับ
จนแบบไม่รู้จะทำยังไงครับพี่เจียวครับเขาก็เลยไปให้
ครับ
คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งครับพี่เจียว
ครับ
มาที่เป็น เขาเล่นคุณไสยมนต์ดำอยู่แล้วครับเพื่อจะมากำจัดกับ
อื สายดำครับ
สมิงตัวเนี้ยครับ
คาราเต้ไหมครับผมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่คนละอย่างครับพี่เจียวครับ
อ๋อสายดำอาสาย
ขออนุญาตครับ
ครับครับครับคุณหมอครับต่อครับคุณหมอครับ
ขอต่อนะครับ ก็ ในระหว่าง ที่สองสามีภรรยาคู่เนี้ยครับเขาก็มีวิชามนต์ดำแล้วเขาก็สะกด
ครับผม
สามารถสะกด สมิงตัวเนี้ยไว้ได้ครับในเวลาแค่แบบไม่นาน
โอ้เขาต้องมีวิชาระดับหนึ่งนะครับที่จะ
ถือว่าใช่ถือว่าเก่งมากอันเนี้ยผมก็แบบไม่ทันในยุคนั้นเป็นยุคของรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับ
โอ้เก่ง ครับ
ในเล่ามาอีกทีนึงแต่สะกดไว้แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นครับพี่เจียว คือวิญญาณตัวนั้นนะครับ
คืออะไร
เขาไม่ได้ไปไหน
อ้าว
เขาเหมือนเขาอยู่ในตัวของผู้หญิงคู่สามีภรรยาคนนั้น
โอ้เหมือนของเข้าตัวไหมครับอย่างนี้
ตอนนั้น กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย
อ่า
ซึ่งแบบโบราณเขาก็แบบว่าคนท้องห้ามไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวมันเริ่มจากตรงนั้นครับ เมื่อ
เกิดอะไรขึ้น
ตอนที่แบบ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับคลอดลูกออกมาครับ ปรากฏว่าเด็กที่เกิดมาครับเหมือนไม่ใช่แบบเด็กปกติทั่วไปครับ
โอ้ครับ
เหมือนเขาจะแบบ มีวิญญาณหรือสิ่งชั่วร้ายครับคอยตามมาอยู่ จนแบบเด็กคนนี้เริ่มโตมาแล้วพ่อแม่เขาก็ตายนะครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับพอลูกคลอดออกมาเออผมลืมเล่าไป คลอดมาพ่อแม่เขาก็ตาย แล้วเด็กคนนี้ก็ถูกแบบชุบเลี้ยงโดยในคนในหมู่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านนะก็แบบคอยดูแลแต่ก็ไม่มีใครสนิทสนมนะครับก็โตมาคนเดียว
โอ้โหความสุข ครับ อืม
ทุกคนก็จะหวาดกลัวเพราะว่าเด็กคนนี้แบบ เหมือนไม่ใช่เด็กปกติอะครับ
อ่าครับครับ
ใช่ คือเหตุการณ์นะมันมีเหตุการณ์หลายอย่างผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครับ
ผมก็รู้ว่าเด็กคนเนี้ย เหมือนวันนึงเข้าไปแบบไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
แต่ว่ามีคนเห็นเขาอยู่ที่บ้าน เหมือนเห็นทั้งโรงเรียนแล้วก็เห็นที่บ้าน
เดี๋ยวนะครับคนเดียวอยู่สถานที่เดียว
ใช่ใช่ครับ
ทำไมเห็นอีกที่หนึ่งได้ครับ
อันเนี้ยผมก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไรแล้ว
อุ้ย
ไปเห็นอีกสถานที่นึงนี่มันไม่ใช่แค่สองสามสถานที่นะครับพี่เจียว
ขนลุกเลยครับ ครับครับ
เป็นสิบสิบสถานที่มีคนเห็นเด็กคนเนี้ยในเวลาเดียวกันซึ่งแปลกไหมครับคือผมแบบก็งงว่าเฮ้ย
เฮ้ย
คนคนเดียวจะไปได้ขนาดนั้น อันเนี้ยแบบคือเป็นสิ่งที่เริ่มผมแบบผมพูดแล้วขนลุกแล้วพี่เจียว
ครับบอกต่อเลยครับ
แต่ว่ามันไม่ได้แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นมาคนก็เริ่มหวาดกลัวเด็กคนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งตอนกลางคืน
ครับ
มีคนเห็นเด็ก ผู้ชายคนนี้ครับ
ครับ
บางครั้งก็เห็นเป็นคนบางครั้งก็เห็นเป็นสัตว์ป่าที่
เฮ้ย
สมัยก่อนที่พ่อแม่เขาสะกดไว้ครับสะกดไว้ในตัวเห็นแบบเหมือนแบบจะกลายร่างไปมาครับคือแบบโอ้โหแล้วผมก็เห็นกับตาตัวเองน่ากลัวมากครับพี่เจียวครับ
อืม เฮ้ย โอ้
พี่เจียวฟังมาตรงนี้แบบรู้สึกแบบเป็นไงบ้างครับ
ขออนุญาตสอบถามนะครับเดี๋ยวไม่ต้องเอาแดงนะครับ
ครับ
อันนี้บอกกันไหมรู้กันสองคนได้หมู่บ้านอะไรครับผมอยากรู้
อันนี้ไม่
ไม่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 ออกครับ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 
ให้รู้นะครับ อันนี้สำหรับพี่เจียวคนเดียวผมบอกได้ครับ
ได้ครับหมอครับ
คือหมู่บ้านโคโนฮะครับ โคโนฮะใช่แล้วครับ
แล้วเด็กเด็กคนนั้นนี่ อย่าบอกนะเขาชื่ออะไรครับเด็กคนนั้น
เด็กคนนั้นคือนารุโตะครับ
แล้วที่เห็นอะไร สถานที่หนึ่งอีกสถานที่หนึ่งเป็นสิบสิบสถานที่คนเห็นนี่คืออะไรครับ
อืม ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนตอนนั้นเด็กเหมือนฝึกวิชาแยกเงาพันร่างอยู่ครับคนเลยแบบเห็นหลายๆสถานที่
โอ้โหน่าขนลุกจริงๆครับ
เป็นไงครับแบบ
แล้ว ที่อย่าบอกนะว่าที่กายร่างนี่คือเห็นเป็นสัตว์ สัตว์อะไรครับบอกได้ไหมครับ
อ๋อ จิ้งจอกเก้าหางครับ
อืมตรงเลย
พี่เจี๊ยบโย ฮา คุณเพชรเนี่ยครับ
เฮ้ย อันนี้อะไรใครครับเนี่ย
ที่ผมบอก คนในหมู่บ้านผมเองครับคนแรกเห็นไหมฮะ
อ๋อ ครับอันนี้ใครครับเนี่ย
คุณอิทาจิ อยู่ไอ้สมาคมรับแสงโสมไหมฮะ
แสงอุตสาหหรือเปล่าอ๋อ
อ่าใช่ครับ คนต่อไป
ไอ้คนครับอีกคนเป็นใครเนี่ย
ท่านโอโรจิมารุ
อื
อืม
มโอ้โห
เป็นไงครับเรื่องนี้
ก็ขอบคุณท่านผู้ดูที่รับชมนะครับผม
ท่านผู้ชมที่รับดูครับครับ
พบกับรายการ The Shuck Radio EP ต่อไปได้นะครับฟังเรื่องราวสุดสยองวันนี้ก็ขอบคุณคุณโมมากนะครับผม ใคร
ครับ
คอมเมนต์ได้อย่าลืมติดตาม The Shuck Radio นะครับขอบคุณครับผม